ถือกลับมานอน เดี๋ยว ทำเป็นนอนยิ้ม ไอ้ลูกหมา เหนื่อย ใช้สั่งให้ซื้อตับไก่มา2 ไม้ ล่อมาเสีย3 ล้าน
หาให้ซื้อกับไก่มาสองไม้พอซื้อมาให้เอาให้หมาหมดคิดดูเอง
หมาอะไรล่ะตับไก่ยังไม่ได้ให้เลยป้า
พอซะให้
นี่สั่งให้ซื้อตับไก่มา2 ไม้คิดดูนี่เนื้อนะ2 ไม้นี่ให้แพนด้า แล้วอันนี้ตับไก่ไม่กินไปเมื่อกี้นี่ตับที่ว่าป้าซื้อมายังไม่ได้กินเลยอยู่ในนี้ นู่นแล้วดูไก่ ไป ดูไปซื้อมา โอ้ย3 ล้านเนี่ย นี่ของแม่ที่แม่ทำให้อันนี้อร่อย นี่ ไม่ได้กินกินไปลูกเดียวก็อ้วกอะไรเงี้ยองุ่นนะ
แม่กินยาได้แล้วแม่
นะว่าอะไรปะ
กินยาได้แล้ว
ดูแพนด้า ไหนป้าบอกว่าจะกินแบบแพนด้าไปกินแบบไหนอะนะป้า ทำแบบไหนอะนะไหนทำให้ดูหน่อยดิ
เขาไม่ใช่หมาดิ
เมื่อกี้ เห็นทำอยู่เมื่อกี้อะดูแพนด้ามองดิ
เขาไม่ใช่หมาดิ
นี่แหละมาหาเราตลอดเลย3 เวลา
หืม
มาหาเราตลอดเลย3 เวลา
ใคร
แพนด้ามากับแม่ เมื่อตอน เอาองุ่นมาให้ มารอบนึง ตอนเที่ยงก็มา นี่มากับป้าอีก
มาเยี่ยมผมเยี่ยม
นั่นถ้าแม่ไม่เรียกมันกลับมันก็นอนอยู่กับเมย์ด้านในนั่นแหละ เดี๋ยวเธอ แล้วมาหอมเราอีก <laughs> หอมแพนด้านุ่มแบบ ดูดูดู ดูดู ดูดู ดู ไม่ใช่แพนด้าขี้อ้อนนะ ตัวเนี้ยมันขี้อ้อน ไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย เนี่ยไอตัวเนี้ยขี้อ้อนไอตัวเนี้ย ดูแพนด้ามองนี่ดู ไอ ตัวเนี้ยขี้อ้อน
คืนนี้ไปด้านนอนด้วยเดี๋ยว คืนนี้ไปด้านนอนด้วยแจ็คด้วย นอนบนเตียงเลยครับ
บ้า
นอนบนเตียงครับ
ไม่
ลองพามันขึ้นไปครับ นอนบนเตียงกับหมอนข้าง
เธอนอนเธอนอน
ห้องนอนนะ
บ๊ายบายแค่นี้แหละ